ส่วนข่าวนี้นะคะทำเอาคุณแม่ลูกสองอย่างเจนสุดาปานโตเนี่ยปวดหัวเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าลูกชายสองคนเนี่ยตีกันเกือบทุกวันเลยค่ะ ทำเอาเจนสุดาเนี่ยหัวจะปวดนะคะเพราะว่าลูกชายทั้งสองคนหยุมหัวตีกันทุกวันเลยค่ะแต่เธอก็บอกว่าเข้าใจความเป็นลูกผู้ชายนะคะพยายามสอนไม่ให้ออกนอกกรอบแต่ก็ให้อิสระในการเรียนรู้การใช้ชีวิตค่ะพร้อมยังบอกอีกว่าเนี่ยแสบทั้งคู่เลยลูกชายคนโตได้พ่อเป็นคนนิ่งๆแต่ว่าคนเล็กได้ตัวเองมาเต็มๆแอบมีแววชอบงานในวงการบันเทิงเหมือนกันค่ะ
ซนดี ใช่ ก็เป็นเด็กผู้ชายอ่ะก็แบบซนแล้วก็มีพลังเยอะอ่ะคือตื่นขึ้นมาก็คือแบบตื่นมาปุ๊บแทนที่จะหิวก่อนอะไรก่อนกินข้าวเช้าก็คือเล่นเลยเล่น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 เรื่องอาหารเรื่องอะไรนี่เป็นเรื่องรอง แต่ว่าก็จะพยายามสอนว่าถึงเวลากินต้องกิน ถึงเวลานอนต้องนอน ทุกวันจะแบบว่าทะเลาะกันเจนว่าพี่น้องอะเนาะและยิ่งตัวเล็กนี่แบบคือซ่าแทนที่จะเป็นตัวโตที่ไปแกล้งน้อง คือจะเป็นตัวเล็กเนี่ยแหละที่ไปแกล้งพี่เดินเดินอยู่ก็แบบว่าเอามือไปผลักอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีที่มาที่ไปแต่หมั่นไส้ก็แบบอยากจะแบบอะไรอย่างเงี้ยก็มี